168 ฟิล์ม เปิดออดิชั่น นักเต้นจากทั่วประเทศ เข้าร่วมแสดงภาพยนตร์ Stop Up จังหวะรัก จังหวะหัวใจ ที่กำกับโดย ไว้พดุงการ อำนวยการสร้างโดยคุณภูวกร ตันบุญเอก โดยมีนักเต้นจากทั่วประเทศให้ความสนใจ เข้าร่วมออดิชั่นกันอย่างล้นหลาม รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
จริงๆหนังนี้ก็อยากได้นักแสดงใหม่ๆเนาะเป็นนักเต้น เป็นหนังวัยรุ่น เกี่ยวกับการเต้นโดยเฉพาะ แล้วก็อยากได้นักแสดงที่ เป็นหน้าใหม่ๆแล้วก็เต้นดีหนังเรื่องนี้เป็นหนังเต้น ซึ่งมีทุกรส เป็นหนังรักหนังเต้นหนัง อยากทำขึ้นมาเพื่อ ให้เด็ก ในกลุ่มนักเต้นนะครับแล้วก็รวมทั้งคนดูหลายสถานะได้ดูได้ครับ
คือวันนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับ คือเด็กทุกคนเนี่ยเก่งมาก ในมุมมองการแสดงการเต้นทุกคนเนี่ยความสามารถเยอะมาก คือหนังเรื่องเนี้ยผมอยากจะฝากไว้เลยว่ามันไม่ใช่แนวหนัง ที่แบบมีรสเดียว มันได้มุมมองของวัยรุ่น ได้มุมมองของ ลักษณะ ของ ดำเนินเรื่องของทั้งดราม่าทั้งความรักและความพยายามของเด็ก คืออยากจะฝากไว้ว่าหนังเรื่องนี้ดูได้ทั้งผู้ปกครองและเด็กทุกวัยครับ
ก็สนุกมากครับ ก็ชื่นชมนะ เพราะว่าเราเห็นเด็ก อายุไม่เท่าไหร่เนี่ย ความสามารถเด็กเดี๋ยวนี้ต้องยอมรับว่าเด็กเดี๋ยวนี้เก่งมาก แล้วก็ หนังเรื่องนี้ซึ่งหนังเพลงเนี่ยล่าสุด ผมไม่ทราบว่ากี่ปีนะ มันไม่มีนะ แต่หนังเพลงเมื่อไหร่ที่ทำออกมาโดนเนี่ย ทุกคนก็อยากดูสนุกมันเป็นความบันเทิงที่ น้อยคนที่จะหยิบมันขึ้นมาทำ แล้วก็ อย่างเมื่อกี้ที่พี่โซ่บอกก็คือเด็กๆที่พลาดงานนี้ก็คือคุณส่งโปรไฟล์มาส่งอะไรมา เพราะว่าเราจะมีการไปต่อ จากนอกจากหนังเรื่องนี้เราอาจจะทำซีรีส์ทำอะไรพวกนี้ก็อยากให้เด็กที่มีความมุ่งมั่น มีความใฝ่ฝัน มีความฝันของตัวเองที่อยากจะเป็นนักแสดงที่เก่งที่ดีเนี่ยก็ส่งมาที่เราแล้วเราเดี๋ยวเรา จะคัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ
กลุ่มนักเต้นของเราทุกวันนี้ก็มีเยอะขึ้นแล้วก็กลุ่มพ่อแม่ เรามีหลากหลายของนักแสดงที่จะมาแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ไม่ว่ากลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนักเต้นแล้วก็ ผู้ใหญ่เช่นคุณทองขาวนี่ก็มีในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับคุณเล็กไอศูนย์แล้วก็จะเปิดตัวอีกทีในวันแถลงข่าวครับ